ว่าอะไรนี่พนักงาน ถ่ายรูปหน่อยโปรโมทนะ พี่น้อง มาวัดแล้วก็ทำงานไม่หยุดเลย มีผู้ชมก็มีนะครับ
เสียงระฆังงังเงง วังเวง แวว ทำบุญแล้วยิ้มย่องดูผ่องใส วัดมีอยู่ทั่วถิ่นแผ่นดินไทย
โอ้ ยายเอาของมาให้ขอบคุณมากๆนะครับ พรุ่งนี้มาร่วมบุญกันอีกเด้อ
จงร่วมใจ หาทาง เพื่อสร้าง บุญ วัดจะมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยเพื่ออำนวยต้อนรับสนับสนุนอย่าให้วัดตกต่ำช่วยค้ำจูนร่วมทำบุญกับวัดตามศรัทธา ชีวิตเราทุกคน
แม่ แม่คนรอปูนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ไม่พ้น วัด อย่าคล้องขาดไปฟัง
แม่ อันนี้ช่างใหญ่นี่เนี่ย ถือเกียน
พระสั่งสอนแสงสว่างทางสวรรค์
โอ้ ชอบ ช่างใหญ่จะแจ้งนี่
นิรันด
โหก็บอกแล้วจะพอทอดอะไร
ร พระอวยพรเสริมส่ง
พอเดินนาครับเดินนาโอ้โหเห็นไหม
คงโช
แม่เรื่องแค่นี้
ค ด
ประจัดธารณาอะไรนะนอดอนเนาะแม่ช่างใหญ่ แม่พี่น้องนี่จิตอาสาบ้านใหม่ก็มา เสิร์ฟน้ำนะครับวันนี้
เหนื่อยหน่อยนะคนดีรับหน้าที่ยิ่งใหญ่ แบกครอบครัวไว้ ชูให้พ้นความจน นานวันไม่เคยท้อ เกินรอไม่เคยบ่น ทนอีกไม่กี่ฝน เราคงได้
เป็นความโชคดีของวัดีบ้านใหม่เลยนะนี่นะมีดารา
ม กิน
TikTok มา
ที่ผ่านมานั้น
นะ นี่
คืนวันแสนอดทน
ดูวิธีการทำงานนะครับนี่สมัยใหม่สมัยนี้ไปเดี๋ยวตาย
ถึงแม้จะนอนล้น ได้เพียงมอนขึ้นรา
นี่เขยบ้านนะครับนี่
เสื้อผ้าเก่าซ้ำๆไม่มีแหวนนาฬิกา
เขยบ้าน นี่ว่าที่เขยบ้านนี่ติดลมบ้านใหม่แล้วเนี่ยโอ
ไม่เคยหมดศรัท้ธา
ตั้งใจรูด
ยังซึ้ง
เห็นไหมล่ะ
เหมือนเดิม
แหม
อย เพิ่งท้อ นะ
โอ้ยพวกแกน่ะลืมอะไรดับน้ำวางบน
อย่าเพิ่งท้อ แค่เธอเดินต่อ
นะ วางบนไม้
ต้องไปถึงจุดหมา
ไปเอามาใหม่ต้องระดับน้ำวางบน
ยอย่าท้อใจ
โอ
นะ
้
อย่าท้อใจ
นี่เห็นไหม
ฉันรู้เธอทำได้ ไม่เป็นไรฉันรอ
สองคนนี้ถ้าไปทำงานที่ไหนนี่บรรลัยเกิดที่นั่น นะ
พร้อมเป็นกำลังใจ
<laughs>
แม้ต้องใช้เวลา ทั้งหมดที่เหลือจนสิ้นลมหายใจ
วันนี้ใช้บริการ2 บริษัทครับ
ฉันฝากทั้งชีวิตอุทิศทั้งหัวใจ
พีโฮม คอนกรีตกับ รถ
ให้เธอดูแลไว้ตั้งแต่วัน ที่เราคบกัน
กำลังรับประทานอาหาร ต้องดูตอนเขากินข้าวนี่ทำงาน ผู้ใหญ่บ้านผู้มานอนรอเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งท้อ นะ
โอ้เนี่ยนายกตู่นะเนี่ย
อย่าเพิ่งท้อ แค่เธอเดินต่อ่
แม มาเต็มกระติก
ต้องไป ถึงจุดหมา
<laughs>
ย อย่าท้อใจ นะ
ลงทานลงสุดท้าย
อย่าท้อใจ ฉันรู้เธอทำได้
<laughs>
ไม่เป็นไรฉันรอ
นายกสราวุฒิสุดสนน
อย่าเพิ่งท้อ นะ
รองสมมุ่ง
อย่าเพิ่งท้อ แค่เราเดินต่อ ต้องไปถึงจุดหมายอย่าท้อใจ นะ อย่าท้อใจ ฉันรู้เธอทำได้ไม่เป็นไรฉันรอ ฉันรู้เธอทำได้ ฉันมั่นใจจึงได้รอ
งานดีมีคุณภาพโอ้โห งานดีมีคุณภาพโอ้โห